สวัสดีค่ะ มามุมแปลกนะคะ มาส่งลูกชายบขส.มาซื้อไอติมกิน ไอติมเจ้าประจำ เนี่ยค่ะ อร่อยกว่าเซเว่นเส้นอีกนะคะเนี่ย กินตั้งแต่เรียนอ่ะค่ะ เรียนมัธยมอ่ะ ตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะ จนตอนนี้แกยังอยู่อ่ะ รสชาติเหมือนเดิม เพิ่มเติมที่คนขายแก่มาก โหเราก็แก่ขนาดนี้คนขายยังไม่แก่ได้ไงเนาะ กินของแกตั้งแต่ตอนเรียน มัธยมอะค่ะ นี่ก็มาจอดนั่งกิน ที่รั้วที่โรงเรียนนะคะ รั้วด้านนอกถนน มองโรงเรียนค่ะ <laughs> คิดถึง ข้าวเหนียว ติมข้าวเหนียว <laughs> ไม่ได้คุยด้วยเลย หิวข้าว <laughs> รำลึกอดีตค่ะ ตอนเรียนมัธยมใช่ไหมคะ คุณลุงเขาก็จะขายอยู่ในโรงเรียน เราก็จะกินทุกวันค่ะ เป็นโคนเนาะ โคนละกี่บาทจำไม่ได้ แต่เป็นแบบ โคนละ บาทหรือคนละอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ คนละเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ถูก ตอนนั้นค่าเงิน ไม่เหมือนสมัยนี้ค่ะ โรงเรียนเราจะมีสัญลักษณ์คือมีต้นยาง ริมรั้วมีต้นยางหมดอะค่ะ แล้วก็ 3คนโอบ 5คนโอบเนี่ย ใหญ่มากค่ะ มันมีตั้งแต่ก่อนเราเนาะ เราเข้ามาเขามีแล้ว เขาใหญ่แล้ว แล้วนี่มัน กี่สิบปีแล้วเดี๋ยวนะ 30 ปีให้หลัง น่าจะประมาณ 30 นะ ไม่ใช่ 30 สิ 35 40 ปี 35 40 ปีให้หลัง ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวไปต่ออีกที่นึงค่ะ น้ำเติมน้ำมันด้วย กินไอติมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องขับไปต่อไปธุระอีกที่สองที่อะค่ะ เดี๋ยวคุยกันนะคะ หิว ไอติมเอาไม่อยู่ค่ะไอติมเอาไม่อยู่ ขอนิดหน่อย ทำธุระให้พ่อแม่ต่อ ซื้อไอติมไปเผื่อพ่อแม่ด้วย มันจะละลายไหมอะ ละลายแน่เลย แต่ไม่ชีส ไม่เยิ้ม ร้อน ออกมาข้างนอกก็จะได้กินอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ออกค่ะ ไม่เคยออกไหนเลย อยู่แต่บ้านอยู่กับดอกไม้สวนหย่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ดู YouTube บ้านสี่กอ สนุกดีฟังพวก YouTube ฝ่ายพันธมิตรจะสนุก ฟังคนโน้นคนนี้ ไปติดตามช่องหนึ่งเขาก็ถามว่า พี่วดีชาแนลมีช่องไหมคะ ฝากติดตาม เราก็อาย เราไม่รู้ว่าคนติดตามอ่ะ เขามาดูเราแล้วเขาจะว่าไงนะ โซเชียลโอ้โหด่ากันแหลกลาน ไม่รู้มาด่าเราไม่มีสาระ เราก็ทำไปสนุกสนานนะคะ สนุกที่ได้ทำคลิป ขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามทั้ง9คน10คนนะคะ ติดตามกันนะคะ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าสาว SLE คนนี้จะมีอายุยืนยาวไปถึงเท่าไหร่ จะได้อยู่ดูแลพ่อแม่ส่งพ่อแม่ไป ดูแลพ่อแม่จนวินาทีสุดท้ายนะคะ ก็คิดว่าอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่า ตัวเองจะอายุยืนยาวถึงนั้นไหม ดูแล้วตอนนี้อะโรคมันเยอะอะค่ะ เป็น SLE เนี่ยช่วงแรกนะคะ ช่วงที่เป็นเมื่อ2ปีที่แล้วก็จะไม่รู้ว่า SLE แต่ search ใน Google อาการน่ะมันเหมือนใช่ ตอนนั้นนะคะ เมื่อ3ปี4ปีที่แล้ว ออกงานมา2ปีกว่าๆแล้วเนี่ยค่ะ แต่เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วยังอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนั้นนะคะที่เริ่มที่เป็นนะคะ มันจะเป็นเนี่ยฮะ ลอกเป็นแผลมันเหมือนสะเก็ดเงินอะ เราคิดว่าเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่าเนี่ยค่ะ มันจะลอกเต็มเลยค่ะ แล้วปากเนี่ยค่ะ จะลอกเป็นสะเก็ดเหมือนแบบ เหมือนจระเข้น่าเกลียดมากเราต้องใช้ลิปสติกทาเปียกปกปิดนะ แต่มันก็จะแบบขรุขระนะคะ หลังจากนั้นปากเราจะดำไหมเลยค่ะเนี่ย จะเป็นเนื้อปากปกติแล้วแต่จะสีดำไหม ตรงนี้ก็หายไปแล้วค่ะ ตั้งแต่กินยารักษาเนาะ ก็หายไป ตอนนั้นก็เครียดมากเลย เดินก็ไม่ไหวนะ บางวันนี่คือคลานเข้าห้องน้ำนะ คลานที่แบบว่าไม่สามารถคุกเข่าคลานด้วยนะ คลานแบบกระดืบกระดืบใช้ก้นกระดืบกระแทะแทะแทะ ถัดถัดไปหาก้นถัดไป จอดอยู่ปั๊มที่บ้านค่ะ ปั๊มปตท ปตทคันไถ จอดกินแป๊บนึง ตีนพ่อแม่ละลายหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไป ทำธุระเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาไปก็เป็น ไปกินยา ลดยากดภูมิ รอบเย็น เมื่อคืนทั้งเช้าทั้งเย็นไงคะ ก็มีข่าวดีว่า วันหน้าที่จะพาแม่ไปส่องกล้อง ปรากฏว่าลูกชายเขา ยายเขาไปอ้อนเอาลูกชายไปจนได้ เอาหลานชายไป หลานชายจะไปด้วย ส่องกล้อง ต้นเดือนแล้วก็ ถัดอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องไปพบหมอสูติ รีบกินค่ะจะรีบไปไอติมพ่อแม่ละลาย 5 นาทีค่ะจากตรงนี้ เดี๋ยวปืดเดียว ออกมาแล้วก็จะหาอะไรกินแบบนี้นิดนึง ถ้าอยู่บ้านเราก็จะว่าไปอดอยาก กินแต่ผักเสียหญ้าไปอะเนาะ แต่เซเว่นในหมู่บ้านเรามีแล้วค่ะ ตอนนี้เผอิญออกมาอยู่ตรงนี้ก็กินตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นเซเว่น ประมาณ อำเภอตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่บ้านหมู่บ้านเรามีแล้วเซเว่น ถนนสี่เลนนะคะ มีเซเว่นแล้ว นับว่าเจริญขึ้น <laughs> แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ชื่นใจแล้วค่ะ โอเคนะคะ เตรียมตัวไปต่อกันค่ะ กลับบ้านรีบเอาไอติมไปให้พ่อแม่กินนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ โชคดีทุกคนเลยค่ะ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ บ๊ายบายค่ะ